สวัสดีครับ ผมนายพัฒพงษ์เจิงสองรหัสนักศึกษาหกห้าศูนย์สองศูนย์สามสองหกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้านะครับ วันนี้จะมาส่งงานวิชา Effective Speech นะครับ เกี่ยวกับคำถามสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวลองไปรู้จักกันเลยครับ เอ่อ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพียงพอดีเจิงสองค่ะ ชื่ออันดาค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
ครับ เรียนจบอะไรมาแล้วครับ
อ่า จบเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ทำงานอะไรอะครับ
ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารค่ะ เป็นร้านส้มตำค่ะ
ครับ แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยอยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อ๋อ เนี่ยเราเรียนเศรษฐศาสตร์มาเนี่ยครับ เรานำสิ่งที่เรียนมาประยุกต์ใช้กับร้านอาหารยังไงบ้างอะครับ
ก็อ่าได้ทำเกี่ยวกับบัญชีร้านค่ะ แล้วก็ได้อ่าดูแลลูกน้องแล้วก็พนักงานที่ร้านค่ะ
อ๋อ เกี่ยวกับการจัดการบริหารภายในร้าน
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วก็ได้ทักษะอะไรบ้างครับ จากการทำเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยครับ
ก็ได้ทักษะจากอ่าการดูแลลูกน้องในร้านพนักงานในร้านแล้วก็การทำบัญชีนู่นนี่นั่นการตลาดเกี่ยวกับอ่าในร้านนะคะการโปรโมทร้านสินค้าอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วอุปสรรคที่เคยเจอครับในการทำร้านอาหารมามีอะไรบ้างครับ
ก็อ่าโต๊ะไม่พอกับลูกจำนวนลูกค้าที่เข้ามาในใช้บริการในร้านค่ะ
อ๋อ แล้วเรามีวิธีแก้ปัญหาอะไรบ้างอะครับ
ก็อ่าสิ่งที่จะนำไปปรับปรุงก็คืออ่าบอกลูกค้าว่าอ่ารอแป๊บหนึ่งหรือว่าเพิ่มโต๊ะหรือว่าถ้ามีโต๊ะที่สามารถแบ่งกันได้ก็ให้ลูกค้าแบ่งกันนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ก็คือแก้ปัญหาภะหน้างานก่อน
ใช่หน้างานก่อนค่ะ
แล้วก็เราก็รวบรวมข้อมูลมาเพื่อพัฒนาต่อไป
ใช่ไป หลังบ้านใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับคำถามสุดท้ายอยากจะพัฒนาร้านอาหารไปต่อยังไงบ้างอะครับ
ก็ตอนนี้อยากพัฒนาด้านอ่า Social Media ค่ะก็คือการลงโปรโมตร้านน่ะค่ะแบบว่าอยากให้คนเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นรู้จักร้านเรามากขึ้นค่ะ
อ๋อโอเคครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ